สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เนี่ยจะมารีวิวแอป Donate แล้วมันสั่งรันคำสั่ง Minecraft นะครับ เช่น Donate มา ร้อย บาทเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยรีของในตัวหรือว่าตุยหรือว่าโดนเตะออกจากเซิร์ฟใน Minecraft ได้นะครับผมก็มารีวิวกันนะครับ แล้วก็มาแจก flow คร่าวๆเผื่อใครอยากจะเอาไปทำต่อใช้งานได้นะครับคุณผู้ชมอ่ามาตรงนี้เนี่ยจะเป็นแอป Donate นะครับผมนะนี่ครับผมจะรันอยู่ที่ localhost ส่วนตัวไม่มีใครเข้ามายุ่งได้อยู่แล้ว ต่อมาเนี่ยก็จะมีการเชื่อมต่อ Minecraft นะครับยังไม่ได้เปิดเซิร์ฟ Minecraft การใช้งานนะครับเราก็จะทำการเปิดเว็บ เพราะว่าผมทำมาเป็นเว็บมันง่ายแล้วนะครับ ง่ายสุดๆเลยนี่ครับก็จะรันตรงนี้ไปรันไปนะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็ยังไม่เชื่อมต่อ Minecraft เพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดเซิร์ฟ Minecraft เราก็จะใส่ปลั๊กอินเข้าไปด้วยนะครับ เป็นปลั๊กอิน avo donate แล้วก็กด run bat run bat อยู่ไหน run bat ที่หายไปอ่าเดี๋ยวเราก็ทำใหม่สักครู่หนึ่งอ่าเป็นแบบนี้นะครับทุกคนแล้วก็รันตรงนี้โอเค เปิดเซิร์ฟไป ซึ่งเราเนี่ยก็จะใช้ระบบง่ายๆครับผม ก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ได้ใช้ของ Streamlabs ไปนะครับ แต่ว่าอยู่ๆมันก็ไม่ส่ง เอ พี ไอ มาให้เฉยเลย ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน อยู่ๆอยู่ๆมันก็ไม่ส่งมาให้นะครับ ผมก็เลยใช้แค่ของ Easy อย่างเดียวด้วยกันเนาะมันเร็วลื่นดีเหมือนกัน ก็ผมใช้เป็นระบบ Easy ล้วนนะครับผมผู้ชมทีนี้เราก็จะไปตรงโซนผู้พัฒนา นี่อันนี้ก็จะมาแจกเทคนิคแล้วนะ แล้วเราก็จะใช้ webhook ตรงนี้ครับ ใช่ครับทุกคนเราจะมี webhook ตรงเนี้ยมันจะส่งออกเป็น JSON ไฟล์ถ้าเลือกแบบปกติ หรือจะเลือกแบบ Discord ก็ได้มี Telegram Discord เนี่ยจะส่งเป็น format Discord นะครับผม ซึ่งผมเนี่ยก็จะให้มันส่งมาที่เครื่องเรานะครับคุณผู้ชม เอาละต่อไปนี่คือวิธีที่ยากก็คือเราไม่สามารถรับ webhook จาก localhost ได้ ใช่ เราต้องส่งไปที่เครื่องเซิร์ฟเวอร์หรือไปไหนก็ได้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะทำครับผม วิธีนี้เราก็ต้องหาทางเอาเองนะ วิธีส่ง webhook เข้าไปที่เครื่องเราหรือสักในที่หนึ่งนะครับทุกคนอ่าง่ายจะตายปะโถ <laughs> ตรงนี้ผมก็ใช้เป็นโดเมนส่วนตัวนะครับทุกคนให้มันส่งเข้าคอมสดๆเลยเนาะทุกคนเนาะอ่าโอเค จบเรื่อง webhook แล้วนะครับ อันนี้หาทางกันเอาเองนะ ต่อมาเนี่ยเราก็กลับไปที่เว็บของเรานะทุกคนนี่ตอนนี้นะครับเราเปิดเซิร์ฟไหมครับมันก็เลยขึ้นเชื่อมต่อเนาะทีนี้เนี่ยผมจะไปที่โปรไฟล์หาเพชรอ่าอันนี้เป็นโปรไฟล์แบบกระโดดกลับมาหาเพชรเพราะเล่นอยู่แค่สอง map เดี๋ยวเราจะไปเข้า map หาเพชรกันนี่บัดดีโอเค สมมุติว่าผมสร้างโปรไฟล์ใหม่ขึ้นมาเลยแล้วกันนะคืนมาให้สังคมก่อนว่าผมสร้างเป็นเอ่อตอนนี้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์หาเพชรนะครับสมมติว่าผมต้องการให้มีคน donate มา พัน บาท แล้วบวกเพชรให้ผมนะครับทุกคนเออก็ทำได้เหมือนกันนะอ่ะอ่าอันนี้จะเป็น overlay เพชรนะครับทุกคน สมมติว่าผมต้องการให้บวกหนึ่งเพชรสุดอ่ะเพิ่มโปรไฟล์ก่อนสร้างเป็นโปรไฟล์ diamond อ่าสมมติสมมติมาเล่นโปรไฟล์นี้นะครับเราก็ใส่จำนวนเงินนะครับ พัน บาทนะครับคำอธิบายไม่ต้องคำสั่งก็จะเป็นทับ avo diamond score add พัน เพชรละกันนะครับทุกคนอ่าเฮ้ย พัน เพชรมันไม่ชอบไม่ถูกใจว่ะผมเอาแค่ สามสิบ เพชรพอนะครับทุกคนอ่ะตอนนี้ก็คือถ้ามีคน donate มา พัน นะครับก็จะยิงคำสั่งไปเซิร์ฟ Minecraft ตรงๆเลยนะครับทุกคนนะอ่าเดี๋ยวดูไปดูที่ Minecraft Minecraft กันเดี๋ยวเอ่ออ่ะนี่นะครับเรามีตรงนี้นะครับมี testing ที่สามารถส่งไฟล์ JSON นะออกเป็น webhook ได้นะครับทุกคนผมก็จะกดตรงนี้แล้วเพชรของผมเนี่ยจะต้องบวกมาเป็น ยี่สิบเก้า เพชรนะครับกดตึง นี่เป็นไงครับยี่สิบเก้าเพชรเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ผมก็มีเพชรเป็นที่เรียบร้อยแล้วโยนทิ้งไปเอ้ยตุ๋ยอ่ะประมาณนี้ที่คุณผู้ชมอยากจะตั้งอะไรอีกเช่น
Donate
donate มา ยี่สิบ บาทก็จะมี summon นะครับทุกคนเอาเป็น summon creeper ก็ได้ summon creeper ที่เป็นระเบิดนะครับทุกคนอันนี้ตัวระเบิดโหดเลยจะใส่ทับไม่ใส่ก็ได้ปั๊บเสร็จแล้วแล้วก็ตอนนี้ถ้ามีคน donate มา ยี่สิบ ก็จะทำงานเลยนะซึ่งผมไม่มีผม donate เข้าบัญชีตัวเองไม่ได้นะผมก็จะแก้เป็น หนึ่งพัน นะครับเพราะว่ามัน test ได้ตรง หนึ่งพัน นะแล้วก็มันสามารถซ้ำกันได้นะเนี่ยแบบให้เพื่อให้ run สองคำสั่งหรือคุณผู้ชมจะใช้บรรทัดเดียวกันก็ได้แบบทับ say hi ไม่ทับก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมนี่ say hi แล้วก็อันนี้ถ้าผมไม่อยากให้มันซ้ำผมก็เปลี่ยนเป็นตัวอื่นก่อนสักครู่หนึ่งอ่ะเราจะใช้คำสั่งตัวนี้นะครับให้ summon creeper donate หนึ่งพัน แล้วจะ summon creeper นะครับ โอ้อ่ะจะเป็น creeper ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลอง test donating กันดูดีกว่าโอเคมาปึ๊บกด test donating ตึง นี่ครับ creeper ก็จะออกมาแล้วนะเป็น creeper ระเบิดเห็นไหม
โดเนทติ้ง
ใช้งานง่าย ใช้งานง่ายมากประมาณนี้นะคุณผู้ชมนะนี่คือคือการใช้งานของมันโคตรจะ easy เลยนะฮะคุณผู้ชม ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีอีกตัวหนึ่งเนาะทุกคนเนาะเป็น donate อีกอันหนึ่งนะครับแต่ว่าว่าด้วยเรื่องของ Streamlabs เอ พี ไอ ที่มันเป็นอะไรก็ไม่รู้แอป donate ใครก็ทำไม่สำเร็จนะครับแบบ donate แล้วส่งของขวัญมานะเพราะว่าใช้ Streamlabs เอ พี ไอ เนี่ยก็ระเบิดตู้มเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่เอานะครับเปลี่ยนมาเป็น Easy ดีกว่า Easy เขาทำให้หมดแล้วนะครับแต่ว่าข้อดีของ Streamlabs เอ พี ไอ ก็คือใช้ส่งส่งเข้า localhost ได้เลยครับไม่ต้องเปิดเป็นเซิร์ฟหรือว่าไม่ต้องมีเครื่องเซิร์ฟใช่ส่วน Easy เนี่ยจะต้องทำการบางอย่างนะครับไม่สามารถส่งเข้า localhost ได้นั่นคือข้อเสียของมันอย่าไปสนใจมันเลยครับมาด้วยเรื่องของ Streamlabs เอ พี ไอ ที่มันเออเออนะฮะ อ่ะแค่นี้นะครับคุณผู้ชมเราก็สามารถได้มาแล้วนะอันนี้ลองเป็นแบบหาเพชรอันนี้นะครับนี่หรือว่าจะเป็น map กระโดดนะครับใช้ได้ diamond สามารถเพิ่มได้ไม่จำกัดเนาะโปรไฟล์ก็มีให้เลือกเพียบเลยลบทิ้งก็ได้ไม่ใช้แล้วลบแม่งอ่าเรียบร้อยเวลาเปิดมาก็จะเป็นโปรไฟล์ที่ save ไว้เลยอ่าทุกครั้งที่เปิด backend ใหม่ยอดรวมก็จะ reset นะเพราะว่าผมไม่ได้ตั้งให้มัน save ค่าอะไรเอาไว้นะแบบว่าเฮ้ย save ไว้หน่อยดีว่าเออเรามีเงินเท่าไหร่เป็น Database หรือ เอส คิว แอล อะไรก็ช่างผมไม่สนไม่ใช้เพราะว่ายังไงเราก็ดูจำนวนเงินใน Easy อยู่แล้วเนาะทุกคนเนาะเปลี่ยนมาใช้ใน Easy ชีวิตดีๆขึ้นเยอะ แต่แต่ข้อเสียหลักๆของ Easy ก็คือเราจะต้องสมัครโปรโมชั่นเอออันอันนี้อันนี้คือข้อเสีย Easy ครับข้อเสียของ Easy ก็คือคุณไม่สามารถใช้ได้ฟรีเนี่ย Basic สามารถ donate ได้แค่ยี่สิบครั้งต่อเดือนโอ้โห What the fuck ตัวนี้ได้ยี่สิบครั้งต่อเดือนซึ่งเขาไม่หักเงินคุณเพราะว่าเขาจะหาเงินจากตรงนี้ครับเนี่ยสองร้อยสี่สิบเก้าต่อเดือนไม่ถ้าแต่ถ้าไม่แนบสลิปอะมันจะโดนหักเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนมันจะเป็นระบบอัตโนมัติอะเหมือนจะมีบริการจากที่อื่นครับเวลามี donate เงินเข้าครับผมแล้วแบบระบบตรวจสอบสลิปอัตโนมัติมันจะแบบเขาจะมากินเงินด้วยเพราะงั้นมันก็เลยโดนหักนะครับหนึ่งร้ ร้อยเก้าสิบเก้า เพิ่มอีก สี่สิบเก้า บาทก็จะเป็น Infinity แล้วผมว่าเพิ่มอีก สี่สิบ ห้าสิบ บาท เพิ่มอีก ห้าสิบ บาทต่อเดือนก็จะ Infinity แล้วถ้าเราใช้ หนึ่ง ปีโอ้เพิ่มอีก ห้าร้อย บาท เอ้ยเออเพิ่มอีกแค่ ห้าร้อย บาทก็ได้แหละแล้วแต่ใครจะใช้นะทุกคนเนาะปีละ สองพัน ก็ก็ผมว่ามันก็น่าลงทุนนะถ้ามีคน donate เยอะแต่ถ้ามันไม่มีคน donate นั่นคือปัญหาเลย เราก็ต้องไปใช้ tipme แล้วถ้าใช้ tipme เราจะใช้ระบบนี้ได้ยังไง โอ้ man เราก็ต้องกลับไปที่ Streamlabs เพื่อที่จะมาใช้ระบบพวกนี้นะครับทุกคนโอเคปะก็แล้วเจอกันใหม่อีกคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นระบบ Donate รีวิวให้นะครับทำเป็นเวอร์ชันแบบเว็บเนาะไม่สามารถทำให้ใครใช้ได้นะครับเพราะว่าคนที่จะใช้ได้เนี่ยมันจะต้องส่งข้อมูลเข้าเซิร์ฟเวอร์ก่อนนะครับอืมแต่ว่ามันมันมันก็มีวิธีที่จะทำให้เราสามารถใช้ได้ไงมันมีวิธีที่ทำให้เราสามารถใช้โอ้ใช้สิ่งนี้ได้โดยไม่ต้องมีเว็บก็คือหาคนทำเว็บเช่าอ่ะเออให้มันยิงเข้าไปที่โดเมนเว็บอ่ะบวก ไอ พี ยิงเข้าไปปุ๊บแล้วจากนั้นไอ้เครื่องเซิร์ฟเครื่องนั้นอ่ะให้มันรับรับโดเมนนี้มาใช่ไหมให้เป็น run เป็น backend ก่อนอ่ะ backend ประมาณนี้แล้วพอมันรับนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยคนผมจะทำการกด test ให้ดูนะครับปุ๊บแล้วก็นี่นะครับก็จะขึ้นยอดเงินอะไรต่างๆอยู่ตรงนี้นะฮะอ่ะทีเนี้ยพอเครื่องเซิร์ฟรับปุ๊บก็จะทำการส่งข้อมูลเข้าไปที่เครื่องผู้ใช้อ่าเราเราก็ทำเป็นคนไงเฮ้ยคนนี้เอาเป็น
Donate Testing
ไอ พี พอร์ตนี้คนนี้ก็เป็นพอร์ตนี้เราก็สามารถเปิดได้เยอะอยู่นะทำเป็นเล่นไปนะทุกคนนะอืมแค่เขียน backend นิดหน่อยครับเขียน backend นิดหน่อยทีเนี้ยเนี่ยเราก็ทำแอปพลิเคชันหนึ่งด้วย C พัดพัด C Sharp อะไรก็แล้วแต่คุณครับไม่เอา Python นะเดี๋ยวโดนแกะถ้าโดนแกะมาก็มันมันไม่หนุกนะครับเออไอคนที่แกะโค้ดคนอื่นนี่ไม่ดีนะครับต่อมาเนี่ยพอเราได้แอปพลิเคชันแอปหนึ่งแล้วให้ติดตั้งลง Windows เราก็ติดตั้งลง Windows นะครับพอติดตั้งเสร็จปุ๊บมันก็จะยิงเออมันจะไม่ยิงไม่ไม่ยิง request ทางนั้นจะไม่ยิงจะรับ request จากเครื่องเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นเครื่องเซิร์ฟตรงนั้นเนี่ยก็จะดูว่าเช่น ไอ พี ไอ พี เนี่ยจะเป็น หนึ่ง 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 โอเค ไอ พี นี่จะส่งให้เครื่องเซิร์ฟนี้ส่งไปให้คนนี้ส่งยังไงหาทางกันเอาเองพอส่งไปให้เครื่องเซิร์ฟนี้ปุ๊บเอ้ยพอเอ่อเวลามี donate เข้าไปนะครับมันจะยิงไปให้เครื่องเซิร์ฟพอเครื่องเซิร์ฟเนี่ยรับก็จะส่งไปให้เจ้าของที่ติดตั้งแอปแล้วก็ได้เป็นพอร์ตหนึ่ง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 นะครับผมอ่าพอพอร์ตหนึ่งหนึ่งหนึ่งได้รับปุ๊บมันจะก็จะขึ้นคล้ายๆมาแบบเนี้ยแบบกระโดดปึ้งพอกดทดสอบปุ๊บก็จะยิงไปที่เครื่องเซิร์ฟเวอร์ก่อนแล้วจากนั้นเครื่องเซิร์ฟเวอร์ก็จะยิงมาที่เครื่องนี้ได้นะครับเครื่องเซิร์ฟเวอร์เนี่ยสามารถยิงเข้าเครื่องคนอื่นได้เนาะทุกคนเนาะเออแค่นี้ครับจบหรือคุณจะทำแบบระบบใหญ่เลยก็ได้แบบโอ้ยทำแบบนั้นก็ได้หรือจะทำระบบขาย
Donate Test
TikFinity ก็ได้ TikFinity ก็ใช้ระบบเดียวกันข้อมูลของเราอยู่ในเครื่องเซิร์ฟเวอร์ของเขาเนาะเราล็อกอินมาก่อนปุ๊บก็ได้ข้อมูลนะครับล็อกอินกับ Google เราจะได้ข้อมูลมาปุ๊บทีนี้เนี่ยพอมันมีของขวัญนะครับจาก TikTok นะครับก็จะส่ง เอ พี ไอ ไปให้ TikFinity แล้วจากนั้นเนี่ย TikFinity ก็จะรับมานะครับก็จะได้เป็น เอ พี ไอ เหมือนสมมติสมมติได้เป็นไฟล์แบบนี้นะครับเนี่ยได้มาเป็นแบบเฮ้ย AVOx ทู ได้ทำการส่งกุหลาบหนึ่งอันนะครับก็จะ run กุหลาบหนึ่งอันดูว่ากุหลาบหนึ่งอันเนี่ยทำงานอะไรกุหลาบหนึ่งอันให้เป็นติดกุหลาบนะครับก็จะไป run ติดกุหลาบซึ่งอันนี้แค่นี้เองจบทีนี้เนี่ยไอตัวแอปตัวเนี้ยเราก็จะใช้ plugin ด้วยก็ได้เออเหมือน plugin ก็จะให้เป็น plugin แบบ TikFinity ครับทุกคนเนี่ย Server Tab Server Tab แบบนี้หรือว่า AVO Donate ก็ได้ทีนี้เนี่ยเราก็จะทำการรับข้อมูลที่ส่งไปนะครับมันก็จะส่งตึ้ง มันก็จะส่งมาที่นี่นะครับทุกคนแต่ว่าอันนี้ก็คือ unknown input นะครับผมเพราะว่าเป็นคำสั่งที่ไม่มีอยู่เนาะคนละ map กันก็จะใช้ได้ ก็คือการทำงานมันมันแค่นี้แหละง่ายๆครับผมอ่ะเป็นไงง่ายไหมการทำแอป Donate ก็ไปจัดกันเลยครับ ผมเห็นคนเก่งๆอยู่แล้วฮะเออแล้วก็ถามว่ามีแจกหรือว่ามีขายไหมบอกเลยว่าไม่มีนะครับ เพราะว่ามันมีคนชอบไปงัดแงะเว็บนะครับทุกคนเออเดี๋ยวมันมันไม่ดีนะครับทุกคนก็อยากได้ก็ทำเอาเองเนาะอย่ามางัดแงะของคนอื่นเลยละกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้เนี่ยโอ้ใช่ผมลืมบอก เดี๋ยวพาไปดูคลิปตัวอย่างก็ได้นะทุกคนนะเออคลิปตัวอย่างแบบว่าให้มีคน donate มาแล้วมันทำงานได้จริงเนี่ยมันทำยังไงนะครับทุกคนเนาะเออมันก็ทำงานได้จริงนะฮะก็อันนี้ข้อมูลคนเล่นนะครับเมื่อกี้ก็ใครที่เอาเวอร์ชันไปใช้เถื่อนมันก็จะขึ้นเป็นชื่อสีแดงนะครับระวังกันด้วยนะฮะโอเค แบบว่าโอ้ไปซื้อจากที่อื่นดีไหมให้คนอื่นก๊อปพี่หลามมาแบบโอ้ยแงะโค้ดพี่หลามกันดีกว่าเว้ย <laughs> แล้วก็แบบเออซื้อใช้อย่างปลอดภัย โอ้ไม่มันไม่ปลอดภัยนะทุกคนมันมันมันสีแดงเอาไว้นะครับทุกคนอ่าระวังไว้ด้วยนะครับชื่อสีแดงไม่ค่อยปลอดภัยต่อชีวิตนะครับผมระวังโดนเข้าถึงข้อมูลเยอะโอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอไปรีวิวไอตอนที่ทดลองใช้จริงให้ทุกคนดูดีกว่า ไปดูไปดูไปดู แล้วก็กดติดตุ่มให้ผมด้วยผมไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายมาถึงแล้วด่านนี้เฮ้ย
สวัสดี
สวัสดีครับ บินเฮ้ย checkpoint checkpoint ก่อน checkpoint ก่อนนี่แหละครับ donate สิบบูทมันจะได้บินมาทุกคนได้เวลาเย่อ้า
กลับไปนอนก่อนไป
ได้เดี๋ยวไปนอน ใครที่เข้ามาใหม่อย่าเพิ่งกดติดตุ่มนะครับผมเพราะว่าถ้าคนที่ยังไม่กดติดตุ่มผมนะครับผมจะให้คุณหนึ่งล้านดอลลาร์เพราะผมคือมิสเตอร์บิดว้าย
ไปโดดมาใหม่เยิบเยิบ
โดดมาใหม่ ดึงดึงอะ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 ดึงว้ายโดดมาใหม่อะเยิบอะเยิบ